สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับBerBillyอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Sky Children of the Light อีกแล้วเช่นเคย วันนี้นะคะก็เราจะไปบินเล่นกันในอีเดนค่ะ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของเรานะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงยังไงก็มาติดตามกันได้เลยนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะ เพื่อนเราก็ให้เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ได้เลย จะเห็นว่าก็มีเพื่อนๆหลายคนเขาบินได้ เฮ้ย ไม่ได้ <laughs> เขาก็เอามาฝึกบินเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มีหลายคนที่ พยายามไปด้วยกัน โอเค ตรงนี้ก็ทำใจอยู่นานนะ 1 2 3เอาไม่บินสักที <laughs> ทำใจอยู่นานกลัว เริ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาไม่ได้นะคะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรนะคะ ครั้งแรกทุกคนมีครั้งแรกแล้วก็ ความผิดพลาดมันก็เป็นเรื่องปกติ โอเค ไปกันต่อทุกคน เริ่มกันใหม่ คือตรงนี้เขาบอกว่าให้บินขึ้นแบบตรงๆเลยขึ้นสัก3 ปีกแล้วก็ ค่อยกางปีกที่4อะไรประมาณนี้นะคะ เราจะลองดูอีกรอบหนึ่ง 1 2 ฮึบฮึบไปถึงแล้ว เฮ้ยไม่ได้เหมือนเดิม โอเค อันนี้ก็พยายามมาประมาณ30 นาทีแล้วอันนี้ก็คือเพื่อนที่เขาก็พยายามเหมือนกันขนาดมันมา2 คนมันยังไม่รอดเลย เรามาคนเดียวจะรอดไหม Fly to the moon อันนี้พยายามอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าการเรียนนี่มันเคยตั้งใจขนาดนี้ไหมเนี่ย แต่เท้าก็มาติดอยู่ตรงนี้ ติดอยู่ตรงหน้าผา อีกนิดเดียวก็จะขึ้นได้แล้ว อันนี้จริงคือเดินปกติเหมือนชาวบ้านเขามันก็ เราจะถึงตั้งนานแล้วนะคะมันก็ไม่ได้จะทำอะไรขนาดนี้ โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะต้นพัดมาติดตรงนี้ เราก็เลยจะลองบินจากตรงนี้ดูนะคะ แบบมั่วๆ เพราะว่าทำตามหลักการคนอื่นเราคือแบบว่ามัน ไม่ได้สักที โอเค บิน มั่วบินแบบต้มยำกุ้ง บินแบบยำมาม่าไป ถึงเฉยเลยงง อันนี้คืองงมากแล้วแบบโคตรแบบฟุกมากๆอะ โอเคค่ะตรงนี้เราก็ขึ้นมาได้แล้วนะคะแล้วก็มันดูเหมือนว่าเราฟุกจริงๆนะ แต่ว่าหลังจาก ช็อตนี้นะคะเราก็ไปเล่นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะแล้วก็ มันฟุกแน่ๆเลยมันฟุกแน่ๆเลย นี่ จะทำให้ดูว่ามันไม่ได้ฟุก นี่มีตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ เอาใหม่ กำลังจะเท่เลยอะไรเนี่ย ตรงนี้ค่ะกางปีก แล้วก็บินตีขวาขึ้นไปค่ะนี่เหรอ ใช้ประมาณ5 ปีค่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกสักหนึ่งรอบ ลงไปที่เดิมนะคะแล้วก็ นี่ให้มาตรงนี้นะคะแล้วก็ กดบินแล้วก็กางปีกเลยค่ะ นี่ ปึ๊บเรียบร้อย อันนี้ก็คือทำเป็นแล้วนะคะเย้ ต่อไปก็ไปเฟสที่2กัน เฟสที่2นะคะตรงนี้ก็ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเปิดประตู ให้เราเนี่ยชม cutscene ฉากที่1กับฉากที่2นะคะอันนี้คือฉากที่1ชมให้มันจบก่อนนะคะ cutscene ฉากที่1แล้วก็ cutscene ตอนที่2คือตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็บินย้อนกลับออกมา แล้วก็หารู สามเหลี่ยมนะคะแบบนี้ อันนี้เรา เปิดไฟให้ดูนะแบบรูแบบนี้ให้เรากดกระโดดเข้าไปนะคะ โอเคเราก็จะมาโผล่อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นท้องฟ้าสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็บินให้โดนก้อนเมฆ บินให้โดนก้อนเมฆแต่ตรงนี้มันก็มองไม่ค่อยเห็นนะ ทุกคนต้องพยายาม ปรับหน้าจอให้มัน สว่างๆหน่อยนะมันน่ากลัวมากแล้วก็มองไม่เห็น โอเคแบบนั้นแหละบินแบบนั้นเลย อะไรนั้นแหละกุ้งแล้วก็บินเข้าไปชนมันเลยตรงนั้นเลยนั่นแหละโอเคปิดแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย อะไรวะ แล้วก็เอาใหม่ เอาใหม่สักรอบ มันจะรอดไหมเนี่ย มันจะรอดไหมเนี่ยทุกคน ช่วยฉันด้วย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรามาตั้งหลักใหม่นะคะจะบินวนกลับเข้าไปที่เดิมแต่ว่าต้องบินไปเติม energy กับก้อนเมฆก่อนนะ บินกลับไปหาก้อนเมฆ ทำไมเราทำตัวให้มันลำบากลำบนขนาดนี้ อยู่เฉยๆไม่ได้หรือไง โอเค เพราะฉะนั้นค่ะเราก็บินขึ้นไปแบบนี้ เด็กแสงก็รอตารอใจเหลือเกินอ้าวเฮ้ยเฮ้ยติดติดออกไม่ได้อีก ก็เมื่อกี้ออกไม่ได้นะคะก็เลยต้องวาวกลับบ้านแล้วก็มาเริ่มตรงนี้ใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ ทีนี้เราก็ไปถามเพื่อนๆคนอื่นๆเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยบินให้มันสูงๆนะคะ คือบินไปทางซ้ายอะถูกแล้วนะคะ บินให้โดนก้อนเมฆอะถูกแล้วแต่ว่าต้องบินให้สูงกว่านี้นะคะ แล้วก็เลยมาลองอีกหนึ่งรอบค่ะทุกคนมา สูงๆใช่ไหม ได้เลย อีเดนคือความร้อนแรงนะคะ ต้องสูงกว่านี้อีก สูงกว่านี้อีกทุกคน สูง สูงกว่านี้ ยังไม่สูงอีกเหรอ เราคิดว่ามันจะสูงแล้วนะคะ ประมาณนี้เลย นี่สูงขึ้นอีก ถ้าสูงกว่านี้ก็อาจจะทะลุนรกออกไปเลยนะคะทุกคน โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็เล็งตรงบริเวณหน้าปากถ้ำนะคะ นี่ก็ บินลงไปเลย เย้ เราทำได้ทุกคน ขอบคุณพระเจ้าทำได้ได้ยังไงไม่น่าเชื่อ ครั้งแรกเลยอะที่ทำได้ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็ค่อยๆหย่อนตัวลงมานะ นี่ เอ้ย อย่าติดนะ อย่าติดนะ ใจเย็นๆ ค่อยๆออกมานะคะ มันจะมีซอกเยอะนิดนึงนะเราก็ออกมาได้นะคะทุกคน อุ้ย กุ้ง เจอกุ้งก็คือแบบ ต้องแบบว่ายังไงเนี่ย ต้องใจเย็นๆนะคะ อย่าเลิ่กลั่ก โอเคค่ะ ตรงนี้เราอยู่ข้างบนหน้าปากถ้ำเลยนะคะ ก็ให้เราค่อยๆหย่อนตัวลงไป แบบนี้ โอเค ว้าว สวยงาม โอ้ ทุกคนไม่น่าเชื่อทำได้ดีใจมาก เย้ ถ้าเราทำได้นะคะ ทุกคนก็ทำได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับในคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย